สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ 097-019-5618 แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกับอีกเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกับวัตถุมงคล ของดีปีลึกหายาก แล้วก็เหรียญต่างๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่ มีดวาระพิเศษวัดสร้างเองออกปี 60 รุ่นเสา 5 ปี 60 ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นมีดใบขนาด 5 นิ้ว ยาวรวมประมาณ 10 นิ้ว ตอกลายน่องเสียงยันครู แล้วก็อักขระเลขยันสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโค้ดตัวพระ แล้วก็โค้ดส5 ด้านและฝักทำจากไม้ศาลาหลังเก่าหลวงพ่อเดิม สภาพนี้ถือว่าสวยมากนะครับพิเศษนะครับเล่มนี้นี่มีรอยจาน ลายมือหลวงพ่อแท้ๆที่ฝักทั้งสองด้านเลยนะครับ เสา5ปี60เนี่ย ถือว่าเป็นรุ่นที่มวลสารเนี่ยตรงตามตำรามากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ วิธีการปลูกเสกก็ถือได้ว่าเข้มขลังมากๆนะครับเลิกวันพญาวันหรือเลิกเสา5ตัวผู้ ซึ่งตรงกับวันที่1 เมษายนปี 60 นะครับเป็นวันแข็งวันแรงเหมาะที่จะปลูกเสกวัตถุมงคล ดังนั้นนี่รุ่นนี้เนี่ยจึงเป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมมานานแล้วนะครับ ถ้านับ กันตามธรรมเนียบความนิยมเนี่ย ก็เป็นรองแค่มีดไตรมาสปี 60 เท่านั้นเอง ถ้าใครที่มองหาอยู่ก็ทักสอบถามมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นมีดในตำนานหายากสุดๆออกปี 60 ที่เห็นนี้ก็จะเป็นนะครับมีดใบขนาด 5 นิ้ว ยาวรวมประมาณ 10 นิ้ว ดอกลายน่องสิงแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ มีดชุดนี้นี่จะไม่มีการต่อโค้ดนะครับ เป็นมีดที่ออกปี 60 ยุคแรกๆนะครับ ด้ามเนี่ยทำมาจากเขี้ยวหมูป่า แกะเป็นลวดลายพญานาค สวยงามเข้มขลังมากๆเลยนะครับ ฝักกระดูกนะครับซึ่งฝักกระดูกเนี่ยจะหายากนะครับสำหรับมีดชุดนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ฝักไม้นะครับ ซึ่งแม้จะเป็นฝักไม้ก็มีจำนวนสร้างที่น้อยนะครับ ในการยิ่งฝักกระดูกเนี่ยยิ่งเป็นตำนานไปเลยนะครับ เป็นมีดที่สร้างน้อยหายากมวลสารเนี่ยถือว่าสุดๆทั้งนั้นนะครับ เป็นมีดที่ลูกศิษย์ลูกหา นำของป่าเนี่ยนะครับ มาทำการขออนุญาตจัดสร้างนะครับ ไม่ใช่เป็นดำริของหลวงพ่อนะครับ ถือว่าเป็นมีดชุดพิเศษที่สร้างขึ้นมาแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดจริงๆนะครับแล้วก็ถวายหลวงพ่อเพียงแค่10 เล่มเท่านั้นนะครับดังนั้นในยุคนั้นเนี่ยคนที่จะได้ครอบครอง ก็มีโอกาสได้ครอบครองแค่10 เล่มเท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิด แล้วก็ผู้ที่ช่วยงานหลวงพ่อนะครับ เป็นตำนานไปแล้วนะครับสำหรับมีดชุดนี้ สร้างน้อยหายาก ดังนั้นท่านที่สนใจนะครับของหายากแบบนี้ก็ทักถามมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นมีดหมอคชสารรุ่นคชบารมี 99 มีดวรพิเศษปลุกเสกพิธีใหญ่ออกปี 63 ปลุกเสกไตรมาสปี 63 เต็มๆใบขนาด 5 นิ้ว ยาวรวมประมาณ 10 นิ้ว ตอกลายคชสาร แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ เล่มนี้นี่ตอกหมายเลข 178 จำนวนการสร้างเพียงแค่ 500 เล่มเท่านั้นนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่ เสาศาลาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รุ่นนี้จะมี2ไม้นะครับก็คือไม้ประดู่แบบนี้ กับไม้มะค่าดำ นะครับสร้างไม้ละ500เล่มเท่านั้นนะครับ มวลสารที่ใส่ในกันมีดก็จะมีเกศา ชานหมาก ดินเจ็ดป่าเจ็ดโบสถ์ เศษชายจีวรหลวงพ่อพัฒน์นะครับผงพระศิวลีและเศษพระผงพิมพ์ต่างๆ ผงเหล็กน้ำพีผงแร่เหล็กไหล ผงเขี้ยวเสือผงงาช้างผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์ แร่เขาสมโพธิแร่เจ้าน้ำเงิน แร่เขี้ยวแก้วหนุมานข้าวตอกพระร่วงนะครับ มวลสารที่ใช้ในการ ตอกใบมีดก็จะมีตะปูสังฆวานอน ซึ่งเป็นตะปูโบสถ์เก่านะครับน็อตเสาศาลาปลอกลูกปืน ชนวนหล่อพระพุทธรูปแผ่นจานอักขระเลขยันต์ แล้วก็เหล็กหล่อตีใบมีดหมอนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับรุ่นนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวถ้าท่านที่มองหาอยู่ก็ทักถามมาได้ นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น เหรียญเสมาหน้าเลื่อน ปี 62 ที่อยู่นี้ก็จะเป็นนะครับเหรียญเสมาหน้าเลื่อน 61 เลื่อนยศ 62 ซึ่งออกปี 62 นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้ากรรมการ หมายเลข 197 นะครับ ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลข เลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีนะครับสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ หายากมานานแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ปัจจุบันนะครับ เนื้ออัลปาก้าแบบนี้นี่เลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดี สวยงามมากๆเลยนะครับ 61 เลื่อนยศ 62 ราคาเล่นหาก็เป็นราคาที่สูงมานานแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นี่เป็นราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นสร้างหอฉันไตรมาสปี 59 เหรียญนี้ก็จะเป็นนะครับ เหรียญหอฉันเนื้อทองแดงผิวไฟ จำนวนการสร้างเนี่ยเพียงประมาณแค่ 1,800 เหรียญเท่านั้นนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นองค์หลวงพ่อนั่ง นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นี่หมายเลข 1233 นะครับ ปลุกเสกเดือนมิถุนายนปี 59 แล้วก็นำเข้าโบสถ์ปลุกเสกต่ออีก1ไตรมาสเต็มๆเลยนะครับ ประสบการณ์โดนฟ้าผ่าถึง2ครั้งไม่เป็นไรนะครับโดนจ่อยิงกระสุนด้ามไม่ออกสักนัด ตกตึกรถชนรถคว่ำไม่เป็นไรนะครับแล้วก็อีกหลายเรื่องราวที่พบเจอปาฏิหาริย์เหนือคำบรรยายนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็แขวนเหรียญรุ่นนี้เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของมหาโภคทรัพย์เนี่ยเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญหอฉันไตรมาสปี 59 นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็น เหรียญ หอฉันไตรมาสปี 59 เช่นกันนะครับ แต่เหรียญนี้จะเป็น เนื้อทองแดงชุบทอง นะครับ ซึ่งจำนวนการสร้างเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับเพียงแค่200เหรียญเท่านั้นนะครับ หลวงพ่อได้ คัดออกมา200เหรียญนะครับเพื่อจะนำไปชุบทอง เอาไว้แจก งานกฐิน นะครับ ดังนั้นเนี่ยเหรียญชุบทองเนี่ย ก็จะมีโค้ดเพิ่มขึ้นมา1ตัวนะครับ ก็จะเป็นโค้ดพอพาน อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญสภาพสวยกล่องเดิมนะครับ หมายเลข114สร้างแค่200เหรียญเท่านั้นนะครับ ปลุกเสกเดือนมิถุนายนปี 59 แล้วก็เข้าโบสถ์ปลุกเสกต่ออีก1ไตรมาสเต็มๆเลยนะครับ ประสบการณ์เยอะแยะมากมายไม่ต้องห่วงนะครับค่านิยมเหรียญทองแดงชุบทองเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะครับเนื่องจากจำนวนการสร้างที่น้อยนั่นเองเพียงแค่200เหรียญ นะครับ สำหรับวัตถุมงคลรุ่นหอฉันเนี่ยนะครับ ก็จะมีการปลุกเสกพิธีปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมี 9 พระเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกนั่นก็คือ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน หลวงพ่อหวันวัดคลองคูน หลวงพ่อเร่งวัดดงแขวนหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วหลวงพ่อสุนทรวัดท่าพระเจริญพจน์ หลวงพ่อเดชวัดสังฆมงคล หลวงพ่อสนมวัดท้ายน้ำหลวงพ่ออนงวัดทุ่งน้อยแล้วก็หลวงพ่อโฉมวัดเขาปัตตภี นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียน เหรียญนี้จะเป็นนะครับ เหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนหรือเจริญพรล่างวัดแตกพิมพ์ครึ่งองค์ขอบปล้องอ้อยหรือป้องไผ่ ซึ่งเป็นบล็อกนิยมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ ตอกโค้ดชัดเจนนะครับแท้ตาเปล่าเช่าหาสบายใจนะครับ หมายเลข 2206 ปลุกเสกพิธีใหญ่ 14 กันยายน ปี 63 ผู้คนแห่ไปจนล้นวัดถือเป็นปรากฏการณ์เล่าขานกันไปอีกนานนะครับพลังแห่งความศรัทธาในตัวของหลวงพ่อเนี่ยมีมากมายยิ่งนักจนได้รับขนานนามว่าเจริญพรล่างวัดแตก นะครับ เหรียญสวยมากพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ทักถามมาได้นะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนหรือเหรียญเจริญพรล่างวัดแตก เป็นพิมพ์ครึ่งองค์ขอบป้องอ้อย หรือป้องไผ่ ซึ่งเป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้า ตอกโค้ดชัดเจนแท้ตาเปล่าเช่าหาสบายใจนะครับ เหรียญนี้นี่หมายเลข 1303 ปลุกเสกพิธีใหญ่ 14 กันยายน ปี 63 คุณป๋องสุพรรณการันตีจัดสร้างได้อย่างยิ่งใหญ่ นะครับ ถวายเงินสร้างโรงเรียนวัดโคกเดือเนี่ยเป็นจำนวนเงินหลายล้านบาทเลยนะครับ เนื้ออัลปาก้าสวยๆกล่องเดิมแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ทักษะมาได้นะครับ สำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ สนใจรายการไหน ไหวราคาไหนเนี่ยก็ลองทักสอบถามมาได้นะครับ ต้องมีแบบนี้เลยถึงจะเรียกว่าเด็ด อย่าลืมนะครับ เรามีนัดกันทุกอาทิตย์ เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไลฟ์สดผ่าน YouTube ช่องนี้เลยนะครับ พบกับวัตถุมงคลเยอะแยะมากมายในราคาแบ่งปัน แล้วก็ของแจกของแถมมากมาย มีเกมให้เล่นด้วย อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ ทางร้านของเรายังมีมีดวาระพิเศษ วัดสร้างเอง ปีลึกๆ หายากๆ ที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเอง ปีลึกๆ รวมถึงปีใหม่ๆ ทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆ เพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ทุกๆคนนะ ได้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน